พระเอกชำนาญพรอนงค์
สวัสดีครับนายนะโผล่หัวออกมาหมายมัน ท่านอย่าพึ่งพาตัดพ้อ เลยนะ แม่พ่อน้องพี่ ลิเกทั้งโรงเชื่อตัวโกงไหมครับใครไม่อาภัพและเจ้าผม เล่นกันทั้งคืนแม้มันคืนมันขมถูกพระเอกทับถมเต็มที่ หากตัวโกงหลอกแหละอ่อนเรี่ยวอ่อนแรง ท่านก็สาบแช่งว่าช้า โถไอ้โกงอะไรโกงไม่เข้าท่าทับถมนินทาทั่วที พระเอกบอยยิ้ม ตัวโกงก็อด ไม่มีประโยชน์สักอย่าง สาวก็ไม่แลเหลียวหลัง เกลียดผมแม้กระทั่งน้องพี่ บางคนหน้าเงา ยืนกำหมัดยุให้หมากัดยังมียังมี เราคนเราสมัยนี้ใจร้ายเห็นโกงไม่ได้ ยุ่งให้หมากัดเลยทีเดียว